คราวนี้เพื่อไทยสูญพันธุ์แน่เจ้า เพื่อไทยสูญพันธุ์แน่เจ้า ชาวเจียงใหม่อะเจ้า ขึ้นป้ายบอกว่าหมดศรัทธาเพื่อไทยนะเจ้า ว้าย คราวหน้า คราวชาวเหนือสิบ่เลือกแล้วนะเจ้า โอ้ แหม <laughs> นะ โอ้ พูดเหนือนะ ขอพูดเหนือหน่อย เพราะว่าข่าวเกิดทางเหนือนะครับ งานนี้เพื่อไทย โอ้ย สูญพันธุ์แน่ๆ สูญพันธุ์แน่ๆ เป็นนะ ถึงขั้นบอกหมดศรัทธาเลยนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเพื่อไทยบอกจะจัดตั้งรัฐบาลหลังจากถ้าเกิดอุบัติเหตุทางการเมืองว่าอย่างนั้นนะ จะไปหมดศรัทธาเขาทำไม น่าจริงๆ น่าจะหมดศรัทธาตั้งแต่ไอ้แมวหนีไปต่างประเทศแล้วนะ ไม่รู้ว่าศรัทธาอะไรกันนักกันหนา <laughs> เนี่ย ด้อม ตอนนี้ด้อมส้ม เสื้อแดง เสื้อแดง พอเขามีด้อมส้มมาก็หันไปส้มตอนนี้ ไปศรัทธาไอ้พวกคณะราษฎรกันตอนนี้นะ หนักกว่าเดิมอีกตอนนี้นะครับ <laughs> คนดีๆ อย่างลุงตู่ไม่ศรัทธา ไปศรัทธาคนพวกนี้ ไม่เข้าใจจริงๆ ไม่เข้าใจจริงๆ คนไทยเราเนี่ยนะ เนี่ยลุงตู่เนี่ยสร้างผลงานเยอะแยะเลยนะ ทางเหนือแกก็ไปสร้างผลงานเป็นอะไรนะ ทางด่วนแม่สายอะไรนั่นน่ะนะ ทางที่ว่าถนนใหม่อะนะ ไม่ใช่ทางด่วนนะ แต่เป็นถนนใหม่ที่ว่าลัดไปแม่สายไปอะไรนั่นนะ เยอะแยะ สงสัยคนเชียงใหม่ยังไม่เคยเห็นผลงานลุงตู่ที่กรุงเทพ ขนาดคนกรุงเทพเห็นผลงานลุงตู่ยังไปเลือกพรรคส้มเลย มันก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน <laughs> นะ ทำไมลุงตู่ถึงไม่ศรัทธาลุงตู่กันนะครับ ไม่ศรัทธาคนดีๆ กัน ไปศรัทธาคนพวกนี้ ไม่เข้าใจจริงๆ แอดมินไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจคนไทยนะ ทำดีให้ตายเป็นไง เลือกพรรคส้มทั้งกรุงเทพเลย โอ้โห เนี่ยรถไฟฟ้าสายสีเหลืองเนี่ยเพิ่งเสร็จเนี่ยนะ สายสีชมพูก็กำลังจะเสร็จเนี่ย ไปเลือกพรรคส้มทั้งกรุงเทพ ไม่เข้าใจ <laughs> ปวดหัวนะ ถ้าเป็นลุงตู่อะ แอดมิน ถ้าเป็นแอดมินเป็นลุงตู่ แอดมินก็ท้อเหมือนกันนะ ฉันทำให้เธอขนาดนี้ เธอยังไปเลือกพรรคส้ม ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะครับ เนี่ย เปลี่ยนจากหมดศรัทธาเพื่อไทยมาศรัทธาลุงตู่บ้างก็ได้นะ ผลงานแกเยอะแยะ เพื่อไทยมันก็เป็น มันมีอะไรน่าศรัทธาวะเพื่อไทยเนี่ย <laughs> ไอ้ส้มก็เหมือนกัน มีอะไรน่าศรัทธาว่าพระเอกมันเนี่ย พ่อพระเอกพิธาเนี่ยวันๆมีจะขึ้นไปร้องเพลงกับเทเลอร์สวิฟเนี่ย มันมีอะไรน่าศรัทธาตรงไหนนอกจากหล่อเนี่ย นะนอกจากหน้าตาดีกว่าคนอื่นเนี่ย นอกจากพูดอังกฤษได้เนี่ยมันน่าศรัทธาตรงไหนน่าศรัทธาตรงไหน นโยบายก็ทำไม่ได้ มีแต่ปลุกปั่นปลุกปั่นประชาชนด้อมส้มอยู่นั่นแหละ จะเอาอะไร นะ จะศรัทธาอะไรวะ นะ ประชาธิปไตยอย่างเงี้ย ท่องอยู่นั่นแหละประชาธิปไตย ฝ่ายประชาธิปไตย <laughs> ประชาธิปไตยติดคุกไปไม่รู้กี่คนติดคนแล้วนั่นน่ะ เอา หมดศรัทธากันได้หมดครับนะไปศรัทธาด้อมส้มกันให้หมดนะส้มทั้งแผ่นดินไปเลย
มีปุ่มกด thank you แล้วนะครับ อย่าลืมถ้าคุณชอบคลิปของมอเตอร์ไซค์อินดี้ กดขอบคุณเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และสำหรับใครที่อยากจะโอนตรงก็ สแกนที่ QR code นี้ได้เลยนะครับ
อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe กันด้วยนะครับ